หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดซะว่าเอาบุญ ไม่ยอม ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้หรอกนะคนดี สวัสดีทีมงานไปออกคำครับ ใส่ละเอื้อยคอยไป
ครับวันนี้นะครับจะพามาดู ระบบเสียงนะครับ2x2นะครับ ตู้เบสเป็น เจบิน15 นิ้วนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ ใส่หูจับเหล็กอย่างดีนะครับนี่ครับ หูจับเหล็กนะครับ นี่ครับหูจับเหล็กแล้วก็ด้านบนมีเบ้าเสียบด้วยนะครับสำหรับต่อเสียบเสา หรือเราจะใส่ ขาตั้งตู้แบบนี้ก็ได้นะครับ เสียงกลางแหลมเป็นตู้คอลัมน์นะครับใส่ดอกอยู่6ดอกนะครับ น่าจะเป็นดอกประมาณ4นิ้วครับ6ดอกนะครับ เป็นตู้ค่าย เนี่ยครับ CS Acoustic นะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์เหมือนกันนะครับตู้คอลัมน์นะครับ6ดอกนะครับใบหนึ่งมี6ดอกนะครับ แล้วก็ power amp นะครับก็จะเป็น ATS นะครับขับเบสนะครับรุ่น MI 5500นะครับ ตัวนี้นะครับ8โอห์มอยู่ที่550วัตต์นะครับ4โอห์มก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ800วัตต์นะครับส่วน ตัวขับกลางแหลมนะครับเป็น 1U นะครับ K-Tech นะครับ PA 500นะครับ ก็ โหลด8โอห์มก็อยู่ที่500วัตต์นะครับ4โอห์มก็น่าจะขยับขึ้นมานะครับวัตต์นะครับประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ900ถึง 1,000 วัตต์นะครับแล้วก็คอร์สก็จะเป็น สองทางนะครับ ค่ายโปรยูโรเทคนะครับสองทาง CE 223 XL นะครับ คอร์สนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบมือสองนะครับผสมมือหนึ่ง mix เป็นมือหนึ่งนะครับกล่อง rack เป็น rack ไม้นะครับ ขนาด 6U ขนาด 4U นะครับนี่ครับใส่ได้ประมาณนี้ครับ กำลัง สัดส่วนกำลังน่ารักน่ารักนะครับนี่ครับ mix เป็น mix Kevlar นะครับ เอฟเฟกแท้ 99 DSP นะครับเป็น 99 โปรแกรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น USB เล่นบลูทูธ USB ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับมี EQ ในตัวนะครับ ตู้ channel mono ก็จะเป็น1-8นะครับ8 channel นะครับ เป็นรุ่นมินิ80นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ละช่องก็จะประกอบไปด้วยเบสกลางแหลมนะครับ แล้วก็ aux 1 aux แล้วก็เอฟเฟกแล้วก็ pan ซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จัดชุดนะครับ2x2นะครับ แล้วก็มีโต๊ะ ขาสแตนเลสอย่างดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหล็ก ประมาณนี้นะครับ เรามาฟังเสียงกันอีกรอบนะครับ ราคานะครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ สนใจทักทายเข้ามาครับ ฟังเสียงอีกรอบครับ
หอดบ้านเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง เอ็นไอเนี่ยเดือ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอ็นสึกไอเบาๆเนี่ยเดือยามแค่มีแหง เจ้าบ่าวเงินหนาหนาตาก็ล้อบ้านหลังก็ว่าใจน้องมันนี่ป้าบากเด็กเงินของหวยมันกันไม่แกว่ง เงินไอ้บ่หนาหนาตาบ่พาบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอียักษ์เราเอาใจขึ้นกับเจ้าบ้าพวกเขามาแต่งงาน มือแรกที่หลังบ่สิเปิดฉากทำการแสดงยินน้ำเจ้าจะ
นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ราคาอยู่ที่30,000นะครับ30,000ถ้วนๆไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าจะไล่กันเต็มๆนี่ก็น่าจะราคาก็น่าจะ เกินนี้ไปนะแต่ว่าเราขายแค่30,000ถ้วนนะครับ สนใจทักทายเข้ามานะครับ เบอร์โทร 0932093195 นะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจทักทายเข้ามาครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ